ไปแล้วครับน้องนนท์ ไปซักผ้าว่างั้น วันนี้ก็ยังไม่ได้วิ่งงานครับ ครับกราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกน้ำซิงครับ
โอ
ทีม้ พี่เตะอันนี้ผิดแล้วพี่ต้องเตะนู่น กระติกไหม เห็นบอกในข่าว TikTok ไงเตะกระติกน้ำอ่ะ
เตะ เตะแล้วเตะแล้วเตะเลยเช็ดเช็ดเช็ด
เหงาเลยครับจารย์ชูครับทีมงานรถหกล้อหนีแล้ว
เงาที่ไหนตู่ YouTube ท่านชายนี่
ตอนนี้ก็
จน
นี่ครับ
หัวแม่ ใช้งานพิธาแล้ว
ใช่ไหม ตอนนี้เราก็อยู่หน้างานครับ เหงาเลยสิ นี่ก็นู่นครับรอช่างมาทำเจ้าอยาก พี่ตินไปซื้ออะไรอยู่ อู้ ไข่ร่มช้าง หลายเชือกเลยอะ
ค่าที่
ใครกินหมดเลย โอ้ น้องนนท์ไปแล้ว อู้ เสียงไง พี่ธงไปไหนพี่ไปเปลี่ยนไหนบ่
โทรไปถาม
FC นี่แหละเหตุผลที่ผมคุยกับจานชูทีไรผมปวดหัว ปวดหัวหมดปี หนูก็ลอกนะครับนี่เหลืออีกเยอะไหมจานชู
เดินทางเข้า
หมดอารมณ์
เลย10 กว่าเที่ยว
10 กว่าเที่ยวเสร็จแล้ว
กินข้าวยัง
ไม่บอก
ไม่ให้ทำกับข้าวให้กิน
เมื่อวานนี้เราหนีอาจารย์ชูครับเมื่อวานนี้ หนีอาจารย์ชูไปหาหน่วยงานที่สอง หล่อแล้วนะ
เกือบครึ่งหัวแล้ว
<laughs>
ไปเกือบครึ่งหัวแล้ว ฉันก็มีเงินล้านอยู่ในตัวซะแล้ว
ติดไปตลอดชีวิตอะ <laughs> เงินล้าน
ตอนนี้สงสัยจะไม่ได้คลิป
ทำไมถ่ายได้ดิล่ะ
ไหน
ถ่ายได้เดี๋ยวพี่ตินก็มาถ่าย
ไหน
นี่เนี่ย
ถ่ายเลย
ทำไม
กลัวแกพูด
ใช่ไหม
ถ้างั้นพี่ลุกมาถ่ายแต่เช้า
ใช่ไหม
รถเสียไม่อยากถ่าย
เนาะเป็นยังไงไม่รู้เนาะ
เหมือนมันยามเขา
จริงๆรถเสียส่วนมากผมไม่อยากจะถ่ายหรอก ผมสงสารเท่าเก เราก็ถ่ายเมาะๆแม่ๆอย่างเงี้ยแหละพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานก็ไปหมดแล้วไป ซักเสื้อผ้าถอดธงไปไหนไม่รู้อะ
เองกินข้าวไหมยังเลย
กินมาแล้วนะ
จะได้ทำกินคนเดียว
จำไว้ไม่เผื่อแผ่คนอื่น
<laughs> ก็เองบอกว่ากินแล้วเนาะ อยู่คนเดียวจะให้ทำให้ใครกิน
เหลืออีกประมาณ10 กว่าเที่ยวครับเสร็จอู้เขาเท slope ขึ้นอย่างนั้นเลยบ่ เขาให้รถปูนใช่ไหม เมื่อวานนี้รถปูนน่าจะจมอยู่นี่แหละนี่ บ่ายๆผมว่าเนาะได้วิ่งเนาะ บ่ายๆนู้นเนาะเสร็จแล้วก็ย้ายเลยเหรอ
ไม่รู้ ถามแต่พี่เองไปกับแกเมื่อวานเองไม่ถาม
ผมไม่ได้คุยกับแกเลย
<laughs> พี่ยังไม่รู้ เห็นแต่แกบอกว่าไม่ได้ไปง่ายนะ
อู้พี่แต่แบบทรมานใจมากอะ
ยี่นู่นนะ
อาจารย์ชายดึงแนวไว้แล้ว <laughs> ล่วงไปนี่ไม่เจออะไรนะกะทิล้วนๆนะรวบรวบรวบขึ้นเลยว่ะ แต่ฝั่งของจ่าพัดนั่นน่ะอู้จะได้ดินแข็งเงี้ย
เดี๋ยวเจอหิน ถ้าฝั่งโน้นนะ
ใช่ไหม เดินลงไปดิ่ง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 เลยล่ะ
<coughs>
โอ้ เขาขุดลงไม่ลึกมั้ง
กว่าจะถึง30,000นี่เหนื่อยใจมากเลยนะ
โอ้พี่ขนาดผมกลัวจะถึง21,000เลยแทบจะตาย
จะขาดใจอะดูแม่งทุกวัน
<laughs> เมื่อวานนี้มันแตกตอนไหนพี่
ไหน
บ่าย เย็น
เย็นนะ เรียนวันที่อันนั้นเองขึ้นไง ที่ 8อ่ะ
วันที่ ยัง พี่ขึ้นยัง
เนี่ย ไม่ขึ้น ได้360เหรียญ
ใช่ไหม
เกือบถึง400
พี่เดาก็ไปกับพี่ธงป่ะ คือการทิ้งลูกพี่ไว้ผู้เดียววะ
ต้องมีอย่างทำเลย นอนครับ
นี่เด้เกตนู่นเลยเนี่ย
เกียรติป้าที่จะถ่ายคลิป
ให้ผมจบคลิปกันวะ โอ้ วันนี้นั่งเศร้าเลย <laughs> นั่งเศร้าเลยครับจารย์ชูครับนั่งเศร้าเลยครับ
ทำกับข้าวให้พี่กิน
เอาคลิปไหมเดี๋ยวผมจะทำให้
คลิปอะไร
นั่นดิ
ไม่
เอา
ทำกับข้าว
ไหนบอกว่าอยากได้คลิปเดี๋ยวผมดันให้เนี่ย โอเคครับคลิปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็รอเจ้ายักษ์อย่างเดียวครับวันนี้